ครับผมนะกลับมาอยู่กับผมนะครับในช่วงนี้ครับ I am SIAM Surround นั่นเองนะครับผมแล้วก็พิเศษมากๆครับวันนี้ต้อนรับนะครับหนุ่มๆจากบ้าน เอ เอฟ นั่นเองนะครับก็เสียงมือต้อนรับวงการบันเทิงครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีฮะเออนะฮะเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนเลยครับผมแต่ละคนเล่นอะไรกันบ้างครับ
ครับผมทีวงการบันเทิงครับ
ครับ
เล่นกีตาร์ครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมออฟวงการบันเทิงครับเล่นกีตาร์ครับ
ครับ
แม็กวงการบันเทิงครับ เล่นคีย์บอร์ดครับผม
ครับผมนะฮะอ่าจริงๆสมาชิกมีสี่คน
ครับ
นะครับ
ครับ
อีกคนหนึ่งไปไหนครับ
อีกคนนึงเป็นอิบครับ
ครับผม
ตอนนี้ไปเรียนต่อต่างประเทศครับ
อีกคนหนึ่งเป็นอิดเหรอครับ
อืม ครับผม
เป็นคนครับ
ไม่ใช่อ๋อเป็น
ชื่ออิดชื่ออิด
ผมชื่ออิดครับ
<laughs> เขาไปต่างประเทศเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เลยเหลือกันทั้งหมดสามคนด้วยกันนะครับผมก็จริงๆก่อนหน้านี้เคยปล่อยซิงเกิลออกมาแล้วด้วยในอัลบั้ม
ใช่ครับ
The Young Bachelor นะครับตอนนั้นชื่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
เพลงอะไรฮะ
ละไว้หาที่เข้าใจครับ
อ่าตอนนั้นกระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ก็กระแสตอบรับก็ดีครับ เพราะว่า
ครับ
ทุกคนจะเห็นเรา เอ เอฟ หกสี่คนเนี่ย
อืม อ่า
เล่นดนตรีกันในบ้าน
ครับ
แล้วทีนี้พอออกมาก็เห็นภาพอยากจะเห็นภาพนั้นอีก
ครับ
แล้วเราก็เล่นด้วยความบันเทิงอยู่แล้ว
อ่า ครับ
ก็เลยเป็นซิงเกิลนี้ออกมาครับผม
อ่าตอนนั้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็หายไปนานเลยประมาณปีหนึ่งได้
ใช่ครับ
ครับผม
นะฮะแล้วแต่ละคนไปทำอะไรกันมาครับหนึ่งปีที่หายไป
ใช่ครับ
ก็มีงานอย่างทีก็มีทำพิธีกรบ้างใช่ไหมครับแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
ก็ออฟก็เหมือนกัน
ออฟก็ มีทั้งเดินแบบครับมีทั้ง
ครับ <laughs> ที่นี่
เล่นละครครับ
ที่มิลานใช่ไหมครับ
ที่ไม่มีฮะ
อ๋อไม่
เออ <laughs> ที่ไม่เอาไม่ที่ไม่มีที่บอกนี่คือไม่มี
ไม่มีครับ
ฮะ
ครับผม
ผมก็ ดูแบบเวลาเอออะไรอ่ะไปเรียนร่ำเรียนเกี่ยวกับประสบการณ์ดนตรีครับ
อ๋อไปฝึกไปเรียนดนตรีโดยตรงเลย
ครับผมไปฝึกฝนฝีมืออ่า
ครับ
นะครับเพื่อมาทำซิงเกิลนี้เลย
ฮะ
นะฮะ
ครับผมแล้วก็เอออย่างแม็กก็มีมีไปถ่ายละครนะครับผมแล้วก็แล้วก็มีงานงานเล่นดนตรีอย่างนี้แหละ
ครับผม อืม
ครับผม
นะครับไม่ได้เจอกันนานไหมฮะ
จริงๆก็เจอกันเรื่อยๆครับ
ครับ
เพราะว่าถึงหนึ่งปีที่หายไปนี่เราก็ซ้อมด้วยกันตลอด
อืม ยังซ้อมด้วยกันมาตลอดใช่ไหมครับผมมันไม่ต้องห่วงนี่มานั่งด้วยกันปุ๊บนี่คือเล่นด้วยกันได้เลยแน่นอน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ฮะ
นะฮะเออแล้วหลังจากที่หายไปครับตอนนี้นี่ก็ปล่อยไปหนึ่งเพลงแล้ว
ได้ ครับ
อ่าฮะ
เป็นเพลงช้าๆกันบ้างดีกว่านะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกก่อนว่าเพลงนี้ชื่อเพลงว่าหยุดเวลาไว้ใช่ไหมครับเพลงนี้นี่มีการเปลี่ยนแปลงไงบ้างจากซิงเกิลแรกจนมาถึงซิงเกิลนี้
ใช่ครับ เราก็พัฒนาในเรื่องของประสบการณ์ดนตรีที่มากขึ้น
ครับผม
นะครับ จากการที่เราไปเล่นสดตามที่ต่างๆทีนี้ซิงเกิลสองมาก็เราก็อยากจะให้เพลงมันโตขึ้น
อืม ครับ อืม
นะครับ ด้วยความหมายของเพลง
ครับผม
ด้วยแนวดนตรีที่โตขึ้นด้วย
ครับ
จากซิงเกิลแรกที่เป็นแนวน่ารักน่ารักแนวป๊อปร็อกเราก็เปลี่ยนมาเป็นแนวป๊อปบัลลาด
อืมอืมครับผม
คือพัฒนาขึ้นมา
อ่า
ครับผม
เพลงนี้ก็จะมี
เป็น ป๊อปอะไรนะครับป๊อปตลาด
ป๊อปบัลลาดครับ
บัลลาด
อ๋อป๊อป
บัลลาด
บัลลาดครับ
ป๊อปตลาด
ครับผม
ครับ
มุกเยอะนะคุณ
นะฮะนี่นะน่าน่าไปเล่นตลกนะฮะเออ
ตลกนะเนี่ย หล่อไม่
นะฮะยิงยิงมุกตลอดเลยนะฮะเออ
หล่อแถมตลกด้วยเนี่ย
ป๊อปบัลลาดซะงั้น
ครับ
ครับ
ก็
ครับ
จะเห็นได้ว่าดนตรีนะครับจะมี part เปียโนนะครับแล้วก็ part
ใช่
อืม
กีตาร์
ก็คือเหมือนเหมือนเราทำงานกันมากขึ้นในส่วนของดีไซน์ของการเล่นดนตรีครับว่า
ครับ ฮะ
จะเล่นยังไงระหว่างแบบ part เปียโนกับกีตาร์ให้มันแบบว่าเหมือนมีการสอดประสานกันมีผลัดกันขึ้นผลัดกันลงอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็
อื ม ครับ
แล้วก็เรื่องดีไซน์เรื่องของเนื้อหาการร้องด้วยครับ
ครับผมอ่าอย่างนี้มาถามตรงนี้เลยดีกว่าแต่ละคนนะครับมีส่วนร่วมสำคัญตรงไหนบ้างในซิงเกิลใหม่ครับ
ต้องบอกว่าทุกคนเลย
ครับ
ครับผม
ครับเพราะว่าซิงเกิลนี้เราตั้งแต่ demo เลยก็ว่าได้
อ่าอ่า
ครับผม
นะครับตั้งแต่เรื่องขั้นตอนแรกสุดเลย
อืม
ครับ
ตั้งแต่
ก็คือคือเริ่มต้นจากเอ่อฟังดนตรีก่อนแล้วก็ฟังเมโลดี้ครับแล้วก็ทีเนี้ยเราก็มามาคิดกันว่าหาเรื่องที่ที่จุดที่สี่คนเนี่ยมารู้สึกแบบว่ามีประสบการณ์เหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมก็เลย
อือฮึ อ่า
เป็นประสบการณ์ร่วม
เป็นประสบการณ์ร่วมกัน
ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเป็นรักที่ไม่สมหวังในอดีตหรืออะไรเงี้ยครับผมก็
ใช่ครับ
อ่า
เลยเลยเริ่มเริ่มจากจุดนี้ก่อน
ครับเลยออกมาเป็นเพลงนี้แล้วเพลงนี้เนื้อหาจริงๆมันพูดถึงอะไรฮะ
ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดหน้าที่ของคนพัฒนาเรื่องเนื้อเนื้อเนื้อร้องก็จะเป็นทีกับอิดครับผมที่ทำมาตลอด
ครับก็คือเป็นเรื่องจริงของชีวิตทีเลย
ครับ
โอ้โห
อย่างนั้นเลย
เขาเขาแก่สุดครับแก่สุดเขาจะมีประสบการณ์ความรักเยอะสุด
จริงๆผมโอ้ย โอ้พี่ออฟครับจริงๆอยากจะบอกว่ามาจากพี่ออฟเนี่ยแหละ
ครับ ครับ
ไอเดียแรกเริ่ม
เฮ้ยไอ้ยะ
ฟังฟังดนตรีก่อนครับ
ครับผม
ครับ
ดนตรีมันเอ่อเป็นอารมณ์ที่แบบว่า
โอ้ยอย่าเพิ่งแก้ตัว
ครับ
คิดถึงหรือว่า
แก้ตัวไม่ไม่คือ
ไม่เอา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 
ออฟเขาเป็นคนที่เห็นอย่างนี้นะฮะแต่
ไม่เอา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 
ครับ
จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีความรักที่ลึกซึ้ง
อ่า
อ่า
เขาจะสัมผัสความเจ็บปวดในจิตใจได้
อ่า ครับรู้
เขามีความหลัง
เดี๋ยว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 มือมือมือ
รู้สึกได้ ครับผม
อ๋อ
มือนี่คือหยิกกันอยู่แล้วฮะ
ฮะ
ซะหน่อยไหม
เออ
เอ้ย
ยังไงนะฮะเนื้อเพลงเป็นยังไงนะครับเพลงนี้
เนื้อเพลงจะเป็นเหมือนกับว่าเราอยู่ในช่วงเวลาความสุขนั้นนะครับแล้วก็เราไม่อยากจะให้มันผ่านพ้นไป
อ่า อืม
แล้วเมื่อเวลามันเดินไปข้างหน้าเนี่ยเหมือนกับว่ามันมีช่วงเวลาหนึ่งที่เราคิดว่าเอ้ยเราอยากจะหยุดเวลานี้เอาไว้ครับ
อยากเป็นอย่างนี้ตลอดไปเลย
ใช่
ไม่อยากไปไหนแล้วอย่างนี้นะฮะอืม
คือคือแบบว่ามันมันมันรักอะครับผมแบบว่ายังไงมันก็คือเขาทิ้งทิ้งเราหรือว่าไปมีไปไปมีอนาคตที่ดีแล้วก็ตามเนี่ยมันก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าอยากหยุดเวลาที่ดีที่ดีกับเธอไว้อย่างเงี้ยครับผม
ครับครับ อ่า ครับผม
เหมือนกับเหมือนกับที่อิดนะครับไปเมืองนอกเราก็มีความสุขเวลาที่เราได้เล่นดนตรีด้วยกันสี่คนใช่
อ่าอ่า อยู่ด้วยกันสี่คน อ่า
ตอนนี้เราก็อยากจะหยุดช่วงเวลานั้นไว้
ครับ
ด้วยเพลงเพลงนี้อะไรประมาณนี้ครับ
แต่ตอนนี้อิดก็ไปแล้ว
ไปเรียบร้อย
ครับผม
นะครับผมนะฮะ
แล้วครับ
ไปมีอนาคตที่ดีแล้วครับ
ครับ <laughs> เราไปเรียนแหม
อ่า
อ่ะถ้าเกิดว่าให้หยุดเวลาได้เนี่ยแต่ละคนอยากหยุดเวลาในเรื่องอะไร
อืมพี่แม็กก่อนเลยครับ
อืม
โยนเลยนะครับ
ครับผม
โยนเลย
พูดก่อนได้เปรียบครับผมมาครับ
พูดก่อนได้เปรียบครับ
หยุดเรื่องอะไรเหรอครับหยุดเวลา
เออ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ผมอยากหยุด
อ่าผ่านครับ
นะครับโอ้มี
อ้าวเนี่ยหยุดแล้วเนี่ยหยุดแล้ว
มีแต่เสียงชัตเตอร์นะครับ
เนี่ยเขาหยุดแล้วครับเขาหยุดแล้ว
ครับผมนะหยุดจริง
ก็ขอหยุดเวลาที่ Channel V นี้ไว้แล้วกันครับ
ๆครับผมเออเพราะอะไรอะครับ
อ่า เพราะว่าเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้มาเล่นที่นี่อีกกี่ครั้งเนี่ยครับผมก็วันนี้จะรู้สึกว่าอยากเก็บเก็บความรู้สึกแบบว่าที่ดีอย่างนี้ไว้แล้วกัน
ครับ ครับผมนะฮะอ่ะอันอันนี้ถ่ายกันรัวมากเลยนะฮะ
อ่า
<laughs> ไม่หยุดเลย
แชร์แชร์ตลอดเวลา
นะฮะทีมงานบันทึกภาพวันนี้ไว้นะครับผมนะฮะให้คุณแม็กเขาได้เก็บเอาไว้ด้วยเผื่อเขาอยากจะเอากลับไปดู
ครับ ครับผม ถ่ายให้ผมด้วยนะครับ
<laughs> นะฮะอ้าวออฟครับ
ฮะ ก็หยุดอยากจะหยุดน้ำแล้วกันครับตอนนี้น้ำท่วมครับผม
ครับเออ หยุดไว้ที่ไหนดีครับ
หยุดไว้ตั้งแต่ก่อนที่น้ำจะมาครับ แต่ตอนนี้มันหยุดไม่ได้แล้วครับ
ครับ นะฮะเป็นหนุ่มเพื่อสังคมนะครับผม
เออ
เออ
ดูดีมากเลยครับ
ครับผมนะฮะอันนี้มาจากจิตใจอยู่แล้ว
ฮะ
นะครับ
แหมคิดไม่ออกละ
พีคครับ
เป็นไงโยนให้เขา
เพื่อสังคมก็ไปแล้ว
<laughs> เออ
เออ
นี่ตอบสร้างภาพกันทุกคนเลยนะเนี่ย
เออ
ช่วยไม่ได้อ่ะโยนมาทำไมล่ะ
อ่าผมหยุดเวลาไว้ตอนเป็นเด็กแล้วกันครับ
ครับ
เพราะว่าผมว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยสบาย
อืม
ครับผมเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขไม่ต้องหาเลี้ยงครอบครัวไม่ต้อง
ครับ
ไม่ต้องทำงาน
ทุกวันนี้ทุกวันนี้นี่ลูกกี่คนแล้วครับ
ครับไม่มี
ครับ <laughs> วันนี้หาเรื่องครอบครัวอยู่เออ
อ๋อใช่ก็เป็นเด็กมันสบาย
ครับผมจริงๆก็อยากขี้เกียจแต่ว่าเนาะด้วยหน้าที่อะไร
คือตอนนี้แก่แล้วแก่แล้ว
ก็ก็ตอนเด็กๆนี่คือเล่นเกมแล้วก็กินแล้ว
เออ
ครับ
ก็นอน
ครับผม
อันนี้ตอบแบบไม่สร้างภาพ
ครับแล้วตอนแล้วแล้วตอนเนี้ยครับตอนเนี้ยครับ
เฮ้ยมันด่าเราอ่ะ
ฮะ
ใช่ฮะ
อะไรนะ
อ่าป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 ่าอ่าเขา
อ่า
อ่ะต่อต่อ
แซวกันเขาแซวกัน
ครับ
อ่าทีนี้มาถึงมิวสิกวิดีโอบ้างดีกว่านะครับเขาบอกว่ามิวสิกวิดีโอตัวนี้เนี่ยรวมเรื่องราวจากทั้งสี่คนเลย
ครับ ครับ
มาไว้ใน เอ็ม วี ตัวนี้เรื่องราวอะไรยังไงครับ
ครับ ก็เราจะเป็นเส้นเรื่องที่เกี่ยวว่าแต่ละคนเนี่ยมีภารกิจที่ต้องไปทำส่วนตัวอย่างที่เกริ่นๆไปอย่างออฟก็ยิงธนูแม็กก็มีละคร
อืม ครับ อ่า ครับ
แต่ว่าสี่คนเนี่ยจะมีช่วงเวลาที่อยากจะหยุดเวลาไว้ก็คือช่วงเวลาที่เราเล่นดนตรีด้วยกันนั่นเอง
อื
ครับผมก็ในเส้นเรื่องนี้คือทุกคน
ม ครับ
ทำภารกิจเสร็จแล้วแล้วก็แบบบางคนก็เห็นไม้กลองที่ตกอยู่เนี่ยก็นึกถึงหน้าเพื่อนๆขึ้นมา
ครับ อ่า อืมครับผม
ครับว่าเคยเล่นดนตรีด้วยกัน
ครับ
แล้วเราก็เลยแบบด้วยญาณสัมผัสพิเศษ
อ่าฮะ
วิญญาณสัมผัสพิเศษเลยเหรอ
ทำให้เรามาเฮ้ยใช่
เออ
ครับ
ครับด้วยนางเอกครับเป็นตัวเชื่อมครับ
ไปหนังจีนแล้วครับ
อ่าอ่าอ่า
ทำให้เรามารวมตัวกัน
เดี๋ยว อ๋อครับ
ครับ
มีมีนางเอกของของเรานะครับในในเอ็ม
ครับ
วีทำให้เราแบบว่าคล้ายๆกับว่าเปรียบเป็นเหมือนแฟนคลับให้เรามา
อ่า อืม
อื
เจอกันสี่คนอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ
มครับ
ครับก็คือจริงๆแล้วใน เอ็ม วี เนี่ยสื่อถึงตัววงเนี่ยแหละใช่ไหมสี่
ใช่ครับ
ครับผม
คนเลยนะแล้วก็จริงๆแล้วก็มีข่าวมาด้วยว่าจริงๆแล้วนี่จะเป็นซิงเกิลสุดท้ายแล้วด้วย
อืม
อืมมันเป็นยังไงครับ
ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ครับผมก็ก็จริงๆแล้วคือคือหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเหมือนกับว่าความหมายของเราคือหยุดเวลาไว้แล้วคือเลิกทุกอย่างแต่จริงๆแล้วคือ
เออ เออ เออ
เรารอกลับมาแล้วก็ทำต่อมากกว่า
ก็คือก็คือรออิด
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับก็คืออาจจะอาจจะมีการ delay นิดนึงในช่วงนี้ที่เขาอะไรยังไม่ได้พบกันสี่คนใช่ไหมฮะอ่า
ครับ คือคือเราก็ยังทำต่อไปนี่แหละแต่ว่ารอรออีกกลับมาสมทบเหมือนเดิมครับ
ครับ อืม
เราอาจจะไปออกกันสองคนก็ได้นะ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วเราล่ะ
อ่า
เป็นเป็น
เฮ้ย
<laughs> ออกเดียวไงออกเดียวเออ
เฮ้ย ออกเดียวเออออกโอเคโอเค
ออกเดียว
เป็นแนวเป็นแนวแดนเนาะ
งั้นเราออกเดี่ยวนะ
<laughs> เออ
เห็นพี่ออฟอย่างนี้นี่พี่ออฟเต้นเก่งมากเลยครับ
โอ้โหอย่าเลยครับ
ครับผม
มือกีตาร์วงผม
เออ
อ่า
แล้วแล้ววางแผนกันไว้ยังไงครับถ้าเกิดว่าอิดกลับมาเนี่ย
ก็ต้องคุยกันอีกทีนึงนะครับว่าว่าดนตรีที่เราจะเล่นกันตอนนี้
อืม ครับ เออ
เอ่อเราชอบกันแบบไหน
อาจ อาจจะเปลี่ยนแนวกันแล้ว
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
เออ
เพราะว่าอีกก็ไปหาประสบการณ์ที่ประเทศอังกฤษด้วยนะครับ
ครับ เออ แล้วแล้วระหว่างที่อิดยังไม่มาล่ะครับเราจะทำอะไรกันดี
ก็ตอนนี้ก็มีงานเรื่อยๆนะครับช่วยน้ำท่วมตลอดเลยครับ
ครับ ครับผม
ดีครับดี
เพื่อสังคม
ก็จะจะมีเล่นเป็นแคมปัสทัวร์อะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ดดีนะครับนะฮะช่วยช่วยกันนะฮะเนาะในสิ่งเราถนัด
ใช่ครับผม
นะครับผมโอเคครับผมแล้วก็อยากให้ทั้งสามคนไหนๆก็พูดถึงเรื่องน้ำท่วมแล้วนะครับตอนนี้ก็บ้านหลายๆคนนะครับรับผลกระทบโดยตรงนะครับอาจจะไม่ใช่บ้านอาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจส่วนตัวโดนกันหมดให้กำลังใจนิดนึงหลายๆคนที่แบบอาจจะเป็นแฟนคลับเขารู้สึกเอ้ย ตอนนี้ท้อมากเลยอะไรเงี้ยแต่อาจจะชอบวงการบันเทิงมากเออเผื่อให้กำลังใจครับ
อ่ะเริ่มจากพิธีเลยครับ
ครับ
โอ้ย ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ทุกคนลำบากนะครับ
ครับ
ก็ยังไงอยากให้นึกถึงส่วนรวมนะครับ
อืม
รู้ว่าทุกคนลำบากแต่ก็พยายามนึกถึงส่วนรวมไว้ก่อน ถ้าเกิดใครที่มีแรงเหลือ มีกำลังทรัพย์เหลือ
ครับ
ก็พยายามช่วยๆ
อืม
พี่น้องที่กำลังลำบากอยู่
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเอ่อช่วยทุกคนแล้วแล้วก็ดูแลตัวเองด้วย
ครับ
ครับผมจะได้มีเวลามีอะไรเกิดขึ้นจะได้ปลอดภัย
ครับ ตอนนี้ที่บ้านโอเคอยู่นะครับ
โอเคครับผมอยู่ลาดพร้าว
ครับผมนะ
ได้ข่าวไว้เร็วๆนี้
ได้ข่าวว่าพื้นที่เสี่ยง
พื้นที่เสี่ยงอยู่
เฝ้าระวังอยู่นะครับอืม
ใช่ครับ
ครับผม
นะครับ ออฟครับผม
ของออฟก็เขาบอกว่าน้ำท่วมนะครับอย่าร้องไห้ครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราร้องไห้แล้วเนี่ยเดี๋ยวระดับน้ำจะสูง
โอ้ ต้อง ต้องหัวเราะ
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่านะครับก็อย่าเครียดนะครับแล้วก็ใช้สติกับการใช้ชีวิตทุกๆวันนะครับเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่มีไม่มีแรงหรือว่ามันความเครียดหลายๆอย่างทำให้เราคิดอะไรไม่ออกแล้วก็
ครับ อืม อืมอืม ครับ
บางทีทำให้เราแบบเปลี่ยนเป็นคนละคนได้
อืม
อืม
นะครับ ตอนนี้ก็ตั้งสติดีๆ
ใช่ครับ
นะครับ แม็กครับ
เออก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่สำคัญคือดูแลสุขภาพแล้วกันเพราะว่ามันมันจะมีเรื่องของโรคที่มากับน้ำเนี่ย
อืม
ซึ่งแบบว่าเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยอันตรายมากนะครับ แล้วก็
ครับ
แล้วก็สุขภาพจิตสำคัญด้วยนะครับ ก็ก็อยากให้ช่วยเหลือกันและกันมีอะไรก็คนไทยกันทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้ก็ฟังเพลงของวงการบันเทิงทาง Channel V แล้วกันนะครับ เพราะว่า
ครับ
ก็อยากให้คลายเครียดนะครับเพราะว่าเจอเรื่องเครียดมาเยอะแล้วนะครับ ก็ขอให้ประเทศไทยเราจงเจริญครับไม่ว่า
อืม ครับผมนะ
ใช่โย
เอ๊ะเอ๊ะ
ใช่โย ใช่โย
ครับผม
ยังไงนะครับผมอ่ะก็เป็นนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอ่ากำลังใจดีๆจากทั้งสามหนุ่มเลยนะครับ
ครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมีโชว์มาฝากกันด้วยสำหรับใครที่ตอนนี้กำลังเครียดอยู่ครับ
ครับ
ธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่บ้านเราเนาะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะมาปลอบประโลมด้วยเสียงดนตรี
หันมา
นะฮะ
ใช่ปลอบประโลมครับ
บันเทิงกันบ้าง
นะครับ ต้องบันเทิงกันนิดนึงครับชีวิตเราต้องบันเทิงฮะ
ครับ
ใช่ครับ
นะครับผมนะฮะ
โอ้โห
เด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 
เดี๋ยวช่วงหน้าได้เจอแน่นอนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มานะครับว่าถ้าเกิดว่าเริ่มนับหนึ่งใหม่ได้เนี่ยอยากเริ่มเรื่องอะไรดีนะครับ ถ้าเป็นหนุ่มๆเรื่องเรื่องไหนดีครับ นับหนึ่งใหม่
เอ่อ พี่แม็กครับ
เอา
<laughs>
ครับ
นึกไม่ออกโยนก่อน
เรื่องเลือกเพื่อนครับ
ครับผมนะฮะ
ล้อเล่นครับก็คงคงเป็นเรื่องสมัยก่อนนะครับ entrance ครับผมผมเอ็นมาหลายคณะมากเลย
อืม ครับ
ถ้าเริ่มต้นได้เนี่ยคงเริ่มต้นจากศึกษาวิชาแนะแนวให้ดีก่อนครับ
ครับผมนะฮะ มีอะไรก็ปรึกษาครูนะฮะเออ
ใช่ครับ
ครับ ออฟครับ
ออฟครับก็จะเริ่มตั้งแต่เขื่อนนะครับใน
เพราะอะไร
ตอนแรก
ครับ
ฮะ
อ่ะ
เอา
อย่างอื่นบ้างก็ได้นะ
คุณจะไปร่วมคุณจะไปร่วมแก้
อ๋อเหรอ
คุณนี่น้ำท่วมตลอดเลย
ปัญหาใช่ไหม เออ
อันนี้อยู่อยู่ในทีมรัฐบาลด้วยหรือเปล่าครับ
ครับผม
กรุณาเลือกเขานะฮะ
ไม่ใช่ครับ ก็อยากจะให้คนไทยรักกันนะครับ
ครับ
อืมถ้าเริ่มกันได้ก็
อืม
เริ่มต้นจากหนึ่งใช่ไหม
เริ่มกัน จากเด็กๆเลยเริ่ม
อ่า
อืม
ต้นตั้งแต่
รักกันตั้งแต่เด็กเลย
เออ
อืม
ไม่ใช่รักกันอย่างนั้นนะครับสามัคคีกัน
ครับครับผม ครับผม เข้าใจฮะ นี่เข้าใจ ไม่ได้คิดเลยนะฮะ
ใช่ครับ อ่า
ครับ
ผมคิดเองเนี่ย
ครับ
อ่าผมนะครับ
ครับ ชอบปิดท้ายนะเนี่ย
อ่าผมแบบมีสาระบ้างนิดนึง
ครับ
เฮ้ยมันว่าเราอีกแล้วอ่ะ
ก็อยากจะ
เออ
ไม่ใช่ไร้สาระมาเยอะแล้วเอามีสาระบ้างอยากจะเริ่มกลับไปทำความดีกับคุณพ่อคุณแม่ครับผม
ครับครับ อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่ยังเด็กครับ
ตั้งแต่ยังเด็ก
ใช่เพราะว่าเอ่อบางคนก็รู้ตัวว่าทำดีน้อยไปเมื่อสายไปอะไรเงี้ย
ครับ
ครับผมเราก็ถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้ก็จะพยายามตั้งใจเรียนให้มากขึ้นเป็นคนดีให้มากขึ้นอีก
อืม ครับ
นะฮะก็เผื่อว่าอนาคตจะได้ดีกว่าที่เป็นอยู่นี้
ครับ
พรุ่งนี้ยังทันครับพี่
ดีแล้วดีแล้วเออ
ครับ
ทีครับ
ทุกวันนี้ก็ทำดีแล้ว
ตอนนี้เลยดีกว่านะเออนะโอเคเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาฟังเพลงเพราะๆนะครับจากวงการบันเทิงแน่นอนครับตอนนี้ไปชมมิวสิกวิดีโอก่อนนะครับผมหยุดเวลาไว้จากวงการบันเทิงจ้ะ
เออ
ทุกอย่างบนภาพเดิม ไม่คิดจะเริ่ม